สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพายเลิศรักนะคะ วันนี้ก็เด็กน้อยๆก็กินต่อฟางเด้อค่ะนี่พามาเล่นทงล่มกับล่มเด้อค่ะนี่ ล่มแห้งเด้อค่ะนี่ กินให้อิ่มนะลูก เออเลิศรักดึงบ่ได้กัดเอาเด้อค่ะนี่พุ่น เนาะ ดินแห้งดีไปตานอนทงดีตัวล่ะ นอนทงเด้อค่ะมื้อนี้เด็กน้อยสินอนทงนอนป่าเด้อค่ะนี่ ที่นอนนิ่มๆว่าซั่น พุ่น พี่เลิศลักอับบกหมวกไว้แล้วพุ่น หมวกก็หายแล้วพุ่น เด็กน้อยเที่ยสิกินได้เด้อค่ะนี่ต้องเอาขึ้นหลังก่อน ก้นก้นว่างนี่ ก้นหนู <laughs> ทางนั้นก้นหนู ทางนั้นหนูหนูอยู่บ้านบ่ไข่มีไข่มีแต่หนูหนูอยู่บ้านบ่มีก็เลยมาหาก้นหนูค่ะนี่ พอละลักสิก้นก้นหนู พอละลักกำลังสิก้นหนูแล้วค่ะนี่แป๋วหนูกำลังสินำหากับพ่อเสมแล้วค่ะนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปตัดใหม่ก่อนมาครับ ของรามเพราะว่าแล้วค่อย
<laughs> ลูกทุ่งลูกทุ่ง อ่า อันนี้กับบรรยากาศหน้าเพิ่นเด้อที่หน้าพ่อใหญ่ตุ้ยเด้อค่ะนี่ พี่เสือกับพาเด็กๆมาเล่นโอ้ยผุนปีใหม่บ่เคยพ่อหญ้าจุกหญ้าแท้มื้อนี้ปีใหม่นี่
สบาย น้ำแรงคอยเอาไปเพียงหรอ
ลามไปนี่ล่ะมื้อแรกยังค่อยกลับบ้าน
คอยกลับบ้านยามไปเลย
ประหยัดกล้วยดีเนาะ ประหยัดยา
อันนี้ก็ได้โอกาสลามเด็กๆไว้เด้อค่ะนี่คนละกองหลักคนละกองหลักให้ได้กินหญ้าเด้อค่ะนี่ พี่บัวนั่นหาบ่ลามบ่ได้บ่พี่บัวจะย่างลบไปลบมาอยู่เด้อค่ะพุ่น เพิ่นมาเบิ่งสร้างเด้อค่ะเพิ่นบ่เคยเห็นสร้างเด้อค่ะนี่เพิ่นเลยมาเบิ่งสร้างค่ะนี่
ไม่ได้ น้ำเป็นแพ็คเลยค่ะ
เอาแล้วพุ่น สองสิงนี่ก็จะอีหยังได้เด้อค่ะนี่ปล่อยและบ่นี่อุ้มหมุนปล่อยบ่
อยากห้องหายปูไหม
หาอีปูบ่ทันมีดอกค่ะแถวนี้หาอีปูบ่ทันมีดอก
มันโตใหญ่เหรอปูอ่ะเห็นไปหากัน เพิ่นหารถไปยังนะแกไป ไม่อยากหูไหม
ไปกันแม่ดัน
ครับจะนอนกันอยู่แล้ว
อุ้มบุญสิไปหาพี่ปีใหม่เด้อค่ะนี่อุ้มบุญสิไปหาพี่ปีใหม่ไปแล้วพุ่นไปละพุ่น
มีคารถออกไปรถ นี่ครับคนละหลัก โอ้เน้นบ่นั่นก็เป็นต้มละ
ทางพุ่นเล่นขี้ตมแล้วเด้อค่ะทางพุ่น ไปเบิ่งไปเบิ่งพี่บัวบานเล่นขี้ตมเด้อค่ะนี่ โอ้ยปลาหญ้ากะหลายเด้อค่ะนี่ หญ้าแฝกหญ้าค่าเด้อค่ะนี่ พี่ปีใหม่เด้อค่ะนี่เห็นตะโบเด้อค่ะนี่น้องดาว ถามน้องดาวก่อนมวนบ่
บ่ได้สนใจไผเลยแม่นบ่นั่น บ่แม่นเวลากลับสิได้อุ้มกลับตีน้องดาว ให้พ่อเลยอุ้มกลับ
ขายแห้งเหียนแห้งกินหลายเด้อน้องดาวเอ้ยขายแห้งเหียน ขายแห้งเหียนเด้อพุ่นน่ะน้องดาวกินอย่างเดียวเลยพุ่น
ไผดาวไปแล้วเด้อ
เอิ้นไผพี่เสือเอิ้นไผดาวไปแล้วพุ่น
ลมบ่กล้าลง ดาวไปเล่นน้ำเลยพี่บัวไปลูกไป
ให้นี่มีน้ำด้วยค่ะนี่ให้นี่มีน้ำ น้ำมูลไหลเข่าบ่นี่
แม่น้ำสิพวกนั้น น้ำเลิกบ่นั่นฟังน่ะ เดี๋ยวให้กินเตาเพี้ยนให้ยิ้มจังน้อยแล้วสิเอาผ้าดาวไปปล่อยน้ำดีกว่า
อันนี้ก็น้ำมันไหลเข่าด้วยค่ะนั่นให้นั่นประมาณเที่ยงเอว พี่เสือว่า ถ้าให้นี่ก็เริ่มจะไหลเข่าแล้วค่ะนี่ ให้นี่ก็เริ่มไหลเข่าแล้วค่ะนี่ให้นี่ก็ได้
ด่าด่างเบิด
เลิศลักเลิศลักรู้สึกว่า น้องอุ้มบุญย่างนี้สิ วนหาแล้วเด้อค่ะนี่
มาเด้อมาเด้อไปหาน้อง ว่าจะว่ามันป่า สาวสวย โอ้ย สาวสวยบ่แม่นกลับบ้าน
เลิศลักเริ่มจะออกอาการแล้วเด้อค่ะผลยุบตัวเดียวพี่อ้นนี้แล้ว เริ่มจะหาวแล้ว
พออ้วนเวลากลับบ้านสิบ่ได้อุ้มลูกสาวกลับสิเบิ่งลูกสาวเจ้า
ของดาวน่ะติ
จ้า
บ่บ่มากบ่มากเลยไปซื้อ
มาสองคัน แม่เจ้าบ่ได้เห็นสิกัน มาสองคันจ้ะ
ต้นไม้ยังมาถือเลย
ทะเบียนรถเก้าศูนย์สี่คือจะสามเพิ่นนั่นแหละ
เออ
ลอตเตอรี่นะครับ ว่าทะเบียนรถ
เอาแล้วพุ่น
เดี๋ยวไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลเบิดบ่ไปไปโรงพยาบาลดาวเบิดบ่สร้างอ่ะ
กับ เลาะอุ้มบุญครับดาวครับ
น้องเลิศลักอะ
แค่หน้าเขาบ่เป็น ผมให้เขาบ่ยามนั้น
น้องอุบุญก็ยืนกินเนี่ยเตะขี้ดินเล่นเลยค่ะนี่ พี่เลิศลักก็วนไปวนมาน้องอุ้มบุญว่าอยู่นำ สาวแก้มป่องเล่นขี้ดินแล้วเด้อค่ะนี่ถ้าบ่ได้ขี้ดินใส่หลังบ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะนี่ บ่กินหยังเลยค่ะนี่เลิศลัก อุบุญย่างหนีละพุ่น เอาเต็มที่เลยเลิศลัก เออ เอาแล้วพุ่นได้โอกาสได้โอกาสแล้วได้โอกาสแล้ว อุ้มบุญก็นอน พาดหัวกระแทหน้าด้วยค่ะนั่นขั้นหน้า พี่อ้นเก็บหมวกไว้ก่อนให้น้องเลิศลักเล่นก้อนเลยนั่นปล่อยน้องเลิศลักเล่นก้อน นี่ก็สิใหญ่ก็รักน้องเลิศลักเด้อค่ะนี่ น้องอุบุญกับยางว่นหญ้าอยู่ค่ะเห็นหญ้าหลายจุกหญ้าเด้อค่ะนี่จักสิกินอีหยังดีค่ะ เจ้าของหน้าไปลงหน้าบ่นั่นห้อยมันแม่นบ่ล่ะนี่เฮา เด็กๆเลยบ่ฮู้หนังเลยเด็กเจ้าของหน้าบ่ให้ลงหน้านี่ อาค่ะนี่ พอเสียมก็พอเติง
เป็นหยังเฮ็ดอ๋อเสื้อค่ะ
เรียกสิปันว่าท่านได้มัด ไปหาหมูเขาครับ
อันนี้ได้ค่ะพน หนทางเขาเขียวลูกเขาหรือแม่เขาเนาะนั่นบ้านได้เกี่ยวหมดนั่นเนาะ สงสัยจะเป็นลูกเขาเด้อค่ะนี่
มีไม่กินแต่หยานะกระแทกมีน้ำบ่
อันนี้ค่อยกระก้นผูกสร้างเด้อค่ะนี่ อันนี้คือวิธีก้นผูกสร้างเด้อค่ะนี่พี่อ้นผูกอยู่เด้อค่ะนั่น
ไปลงไปนั่นจะก้าวนั่นหางตู่เล่นน้ำ
อืมที่เราเลือดออกสิ
เล่นน้ำเล่นน้ำ
น้ำอันนั้นจ้าน้ำลาย น้ำลายซื่อๆ
อืมแดงๆด้วยเนี่ย เห็นมั้ยน่ะ
น้ำลายซื่อๆดอกค่ะนั่น
ฮะ
ไปทางไหนอีกเนาะบัดท่านนี่เนาะสิไปทางไหนเนาะ
ไม่ง่ายไม่
จากเฮาญาสถานที่ออกจากหมองพุ่นมาหมองพี่เด้อมาเด็กน้อยเล่นน้ำได้อค่ะนี่ เปิดลักกับอุบุญก็เต็มที่เด้อค่ะนี่ เต็มที่เลยค่ะเล่นเลือดลักนะ นะครับ เป็นอย่างเดียวนะสาวอุ้มบุญ น้องดาวได้สู่สันมาเด้อค่ะนี่น้องดาว
ผู้บ่าวตื่นพี่บัวอยู่ปากกาในกาลง ไหวพี่เลิศรักมาถึงแม่
ว้าย
พี่ต๋ม
พี่ต้มเด้อค่ะนี่
โอ้โห โอ้โห เออมวนคักหมูเจ้าเออ
มวนแห้งหมูเจ้านี่ฝุ่น ต้นไม้กับบริยูเด้อค่ะนี่ เอามากินเอามาเล่นเนาะนะโอ้เอามากินมีต้นบกม่วงน้ำเด้อค่ะนี่หน้าเพิ่นนี่ปลูกไว้ซื้อแจซื้อมุมเลยค่ะนี่ เอาสไลเดอร์เลยค่ะนี่
ข้าไม่กวง
โอ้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 มือสไลเดอร์เด้อค่ะนั่น
น้องดาวย่านพี่บัวพี่บัวเล่นแห้งโพดน้องดาวย่านวะสัน
เลิศลักเอ้ย คน
ย่านพี่บัว อยู่แล้วพี่บัวอยู่แล้วพี่บัวนิ่งแล้วต้องย่านแล้วดาวพี่บัวอยู่แล้วลูกเล่นเลย
มัน อย่างเดียวเลยพุ่นเลิศลักกับน้องอุบุญ เพิ่น
แม่ผุนพระเอกไงเล่นนี่อย่างนอกผุน
สาทีนะเพิ่น โอ้ยน้องดาวอยากเล่นน้ำหมู
รู้สึกว่าจะสนุกอยู่สองเชือกนี่นะ
น้อง
สนุกที่เลิศรักกับพี่อุ้มบุญสองเชือก
น้องดาวอยากเล่นน้ำหมูด้วยค่ะนะพุ่น
เอ อ น้องดาวสู่ฉันเด้พอสู่ให้ฉัน
เออเอออยู่ข้าได้ลูกอยู่ข้าได้ลูก
ไม่จะลงยูเมื่อกี้โซตึงไง
ปล่อยน้องดาวมาเล่นน้ำพีละลักเลย
งานนี้นะครับ ทั้งเหนื่อย
ทั้งสนุก
ทั้งสนุก
ทั้งหา
ทั้งฮา
เล่นนี้พี่บัวเมื่อยเตาหักเลย ทำไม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 เจียวเป็นอะไรคะ
เออนั่นนั่นน่า เลิศลักเลิศลัก หางโสตีขาก้นเจียวด้วยค่ะนี่เลิศลักกระเป๋าเลิศลักกระเป๋าเพิ่นเด้อลูก กระเป๋า
นึง
อันพ่อน้องดาว
ไปวันเดียวต้องไปฝึกวิ่งนะคะให้ทันพี่บัวแล้ว
น้องดาวอยากเล่นน้ำเข้าเด้อค่ะนั่น
อ้าวขึ้นมาทำไมครับนู่นไปดูพี่บัวนู่นโอ้โห
เพิ่น พี่บัวเด้อค่ะผลพี่บัวนอนเล่นตมอย่างเดียว
อย่าบอกว่าพ่อจะไปปล่อยน้องดาวเด้อ
เลิศลักเล่นอย่างเดียวเด้อค่ะเพิ่น ค่ะเพิ่น ขอบคุณโครงการโคชนะตักด้วยค่ะ ที่ให้ที่อยู่อาศัย น้องเลิศลักกับแม่นิโก้ด้วยค่ะ ขอบคุณคุณเสือคุณสิงห์ที่เปิดช่องให้น้องเลิศลักน้ำเนยด้วยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยจ้า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจด้วยจ้าก็ให้แม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี ก็ให้มีแต่คนลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงกันสุผู้สุคนด้วยค่ะ หักเลิศลักษณ์น้อยๆบ่หักหลายแต่ก็หักกระโดดน้ำแน่ด้วยจ้าสวัสดีค่ะ